อ่ะฮะก็กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่เกม Hungry Shark นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอง pod gamertv อ่า ก็ หายไปกันนานเลยครับ ก็เพราะว่าที่ผมไม่ถ่ายก็เพราะว่า คุณคุณแฮปปี้ครับพูดดิครับ
โทรศัพท์เดท
ครับ error ครับ อ่าฮะเราจะมาเล่นเกมนี้ครับ ฉลองโทรศัพท์ ซ่อมเสร็จแล้วเว้ย เย้ เห็นไหมครับ โอ้ซื้อชุดใส่อะไรก่อนนะครับ
จะบอกความลับนะครับไอ้นี่มันโปรครับ
จะบอก <laughs> บอกมาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเขาก็ให้ลิงก์ไว้ครับ
ใช่ โปรแกรมนี้จะให้ลิงก์ไว้
ไม่สอนทำเลยล่ะ
ไม่ได้ซ่อมไปดีกว่า ดีใจ โอเคครับ
ไม่สอน อันนั้นเลยล่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะสอนใน part อะ คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไป เฟี้ยวออกมาแล้วเว้ยงับงับแฟวแฟวแฟว งับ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 อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมันอร่อยไงผมไม่รู้สึกสักหน่อยโอ้โหเลือดสาดเลยครับ
โอ้เลือดเลือดสาดนะครับเลือด
อ๋อจะเป็นพอช้อนส้อมก็ได้ครับ
ครับ โอ้โห เลือดพูดคำหยาบเลือดพูดคำหยาบเลยครับ
งับ งับ
เลือดสาด
อ่าช้อนส้อมยังโหดนะครับช้อนส้อมมันสามารถแทงได้ทุกอย่าง อย่างเช่นตูดของคน
ดูโด
เงี้ยวงับ งับงับงับ งับงับงับ
เอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเอากินอีกแกเอ้ย โอ้สุดยอดมากเลย
โหช้อนส้อมอันนี้ดีมากเลยครับ
เยี่ยมมากเลยโอ้ อวกาศเย้เย้
ว้าย แอะ
โอ้โห ยิ่งกว่าอุกกาบาตตกบนโลกอีก
ได้แล้วค่ะงับ อู้อร่อย
ลูกตามพ่อมา ลูกเราจะไปกินปูยักษ์กัน
งับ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 
พ่อฮะตอนนี้ปลากำลังกลายเป็นทองเอาไปจัดการลูก
ตาบอกว่าไม่ต้องพากครับ
อยากพ่อก็ไม่พ่อ ปลาฉลามมันพูดนะครับ
ดูกันว่า ถ้าใครอยากใช้โปรแกรมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
และที่ภาคจะสอน ทำนะครับ
ครับแต่ว่ามันต้องเล่นให้จบก่อนนะ ดับมันเดือด หยับหยับ
โดตินก็ยังโดตินก็ยังไม่ได้ดูเล
อ้าวยังไม่ทันแล้วเลยคุณครับ
ย
พูดไม่เข้าเรื่องเลย ยิ่งรู้ก็รู้ว่าเคยดูให้เจอ สุดปากแล้วครับขอโทษครับ <laughs> ผมเคยดูโดจิน ไม่ใช่โดจินนะครับเป็นถึงโดจินบาบูเยนที่อยู่ในช่องแก๊กการ์ตูนนะครับ
จริงเหรอ
จริง
โดตินมาเยอะ
เดี๋ยว คือว่า
โดตินมาเยอะ
โปรแกรมวันนี้จะผมสอนโกภายในคลิปหน้า
โดตินมาเยอะหรือว่าโปเกมอน
โปรแกรม เอ็กซ์ วาย เหรอ
เจ๋ง
จับเลยครับ ฉลองเล่นเกมนี้ โอนไม่ได้ ยำยำยำ ปืนนี้ก็ดีนะครับมันที่ยิงให้ปลาหยุดเดินครับ เรื่องกินระเบิดนี่ไม่ต้องไปห่วงเรื่องโซซ่อมนี่นะครับ คือโซซ่อมนี่มันจะช่วยนะครับ ช่วยทนสิ่งของให้แตกครับ ไม่แตกธรรมดาครับถึงกับรับแตกครับรับแตกนะครับอย่าอย่าฟังผิด อืมผมตาพูดต้องเจิน ทีนี้ทำไม่เกี่ยวทีอันมาดูกัน ตายก็ตายครับ เพราะเพราะอืม อืมอ่า แหม ฮะฆ่าได้ครับ โอ้ย ผมจะไปสู้กับปูยักษ์กันนะครับ
พูดกับอะไรนะ
ปูยักษ์ครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะครับผมถึงไหนแล้วโอเค อยู่ใกล้กับปูยักษ์โคตรเลย
เนาะ
เดี๋ยวสู้กันวันไกลโพนไปเลยครับ เดี๋ยวมาตรงไหน
ตอนนี้คลิปวิดีโอยังถ่ายอยู่เหรอครับ
ครับ
ทำไมตรงนี้มันไม่ขึ้นเลยอะครับ
ไม่เป็นไรครับ ตั้งค่ายแบบหนึ่งครับ
เอาละครับ
โอ๊ยไม่กล้าโดนไม่กล้าโดนดาบ สู้ปูยักษ์กันคือว่าตายก็จบคลิป นี่แหละฉลองฉลองฉลองฆ่าปูยักษ์ถ้าฆ่าไม่ได้จบคลิป ราชาครับผมจะ <laughs> โอ้ยเตียงกาไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอไปดูเลเวลก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้โปรแกรมโกงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งไว้คลิปลิงก์ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับ
อืม เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนทำ
ไปหาปูแกะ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 ก่อน
เฮ้ยตอน เราพูดมากี่รอบแล้วเนี่ย
เจอแล้วเอ้ยเอ้ยจะฆ่ามันไงวะผมผมผมจำไม่ได้แล้วฆ่าปูไง มันฆ่ายังไง
กระแทกตรงหัวมันอะ
แกะก็หัวใช่โอ้ย เดี๋ยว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 เอ้ยกินอะไรเครียดเครียดเครียด
ปาหน้าคน
เดี๋ยวจำวิธีฆ่าแล้ว โอ้คุกกี้ร้านเหรอครับคุณตาไม่เป็นไรครับเปิดเสียงทีนิดเดียวก็ได้ไม่ว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เกรงใจ
แดก นะครับ ผมขอดูอนุญาตดูก่อนนะครับว่าผมขายไปกี่นาทีแล้ว ดูได้ด้วยอ่ะผมจำได้ครับ
ยี่สิบนาทีแล้วยี่สิบนาที
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ยอย่าห่วงดูดิไม่ไม่กูจะฆ่าปู ว้าวภารกิจผิดพลาด คือเพจผมจะไม่ใช้นะครับอันนี้คือฆ่าปูแบบภารกิจ ภารกิจรับสุดยอด โอ้ เจ็บ อันนี้ก็เป็นการเราผมซื้อไว้ก่อนนะครับ ผม ต้องกลับไปดูตัวเก่าก่อนครับอันนี้ก็จะเป็น ที่หัวแข็ง แล้วก็รายการนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายนะครับ